ครับขออนุญาตถวายความเคารพ หลวงปู่วันดีอาภากโรเจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองบ้านนายางประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ด้วยความเคารพทุกรูปครับ เรียนท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพง ประธานในพิธีพร้อมด้วยท่าน ที่ปรึกษาบุญธรรมแสนทวีสุขและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายเกษมสันต์สอนโพ ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงและเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่พิธีกรในงานบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพคุณยายบุตรดีภาโสมในวันนี้ ขอแสดงความเคารพต่อร่างอันไร้วิญญาณของคุณยายบุตรดีภาโสมผู้วายชน ที่ทอดร่างนอนบนจิตตกาธานให้ท่านทั้งหลายได้ปลงธรรมสังเวชพิจารณาว่าสังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยงหนอ ที่ผ่านไปนั้นเป็นพิธีทางพระพุทธศาสนาซึ่งพระสงฆ์ทั้งปวงในความเมตตาของหลวงปู่วันดีอาภากโรและคณะสงฆ์ได้สวดมาติกาและบังสกุลให้พรเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อจากนี้ไปกระผมขออนุญาตลำดับพิธีการขั้นตอนนะครับการบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพคุณยายบุตรดีภาโสมด้านหน้าเมรุซึ่งทางเจ้าภาพท่านมีศรัทธาจะมอบเงินบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้กับ2วัดและก็รับมอบจากโครงการออมวันละบาทจากกองสวัสดิการชุมชนโดยท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีทอดผ้าบังสกุลในชุดไตรเปิด1ไตรทอดผ้าบังสกุลในชุดไตรปกติ1จำนวน40ชุดและทอดผ้าบังสกุลในชุดไตรปิดโดยท่านประธานในพิธีท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับกระผมขออนุญาตนำพาท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปาทานอุทิศด้านหน้าเมรุลำดับต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญเจ้าภาพด้านหน้าเมรุครับ เชิญครับ ลูกหลานของคุณยายทั้งหมดเลยนะครับมาหลายๆท่านจะได้บันทึกภาพด้วยกันนะครับเชิญครับเชิญครับ พร้อมกันนั้นกับผมขออนุญาตเรียนเชิญไวยาวัจกรวัดป่านายางและก็วัดศรีบุญเรือง2วัดนะครับ เข้ารับมอบเงินบำเพ็ญสาธารณกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟสำหรับวัดนะครับ เชิญเลยครับด้านหน้าเมรุเลยครับตากแดดมากยิ่งได้บุญเยอะนะครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับลูกๆของคุณยายทั้งหมดเลยนะครับ เอาตรงหน้าโต๊ะขาวนี้ครับหน้าโต๊ะขาวนี้ก็ได้นะครับหน้าโต๊ะขาวก็ได้ เอามันจะได้ติดเมนด้วยนะครับ ตามใจเจ้าภาพครับตามใจเจ้าภาพ <laughs> รับเงินเพิ่นยังไปสั่งเพิ่นอยู่ <laughs> เชิญครับเชิญครับคุณพ่อทวีแพงสาร ไวยาวัจกรวัดป่านายาง เอาขยับมาตรงกลางหน่อยคุณพ่อครับคุณพ่อทวีขยับมาตรงกลางหน่อยครับขยับมาตรงกลางหน่อย ครับผม เวลาถ่ายรูปจะได้เห็นหีบศพด้วยนะครับ ต่อไปครับท่านผู้ช่วยสมัครสาสอนนะครับ ไวยาวัจกร วัดศรีบุญเรือง สารถีหลวงปู่วันดีนะครับผมขอบคุณนะครับอนุโมทนาต่อไปนะครับทางเจ้าภาพจะได้รับมอบนะครับ จาก ออมวันละบาทนะครับกองสวัสดิการชุมชนโดยท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับเป็นตัวแทนมอบเป็นผู้มอบนะครับเชิญเจ้าภาพก่อนครับเจ้าภาพรับก่อนโดย รับโดยนายเกษมนะครับนายเกษมพาโสมเป็นผู้รับผลประโยชน์นะครับ ขอเชิญประธานอสมด้วยนะครับ ท่านเกียรติยศเดชโฮม ใครที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ก็คือ คนที่ส่งนั่นแหละครับท่านเกษมเป็นผู้ส่ง อันนี้เป็นเงินสวัสดิการชุมชน ช่วยเหลือครอบครัวผู้สูญเสียนะครับโดยนายเกษมเป็นผู้ จ่ายเบี้ยนะครับก็เป็นผู้รับ ถ้าท่านสนใจอยากจะเป็นสมาชิกออมวันละบาทติดต่อสมัครได้ที่ คุณพ่อกุหลาบเดชโฮมนะครับคุณพ่อเกียรติยศเป็นประธานอสมบ้านนายางขอบคุณครับท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงเชิญเจ้าภาพ กลับเข้าไปนั่งประจำที่นะครับ โครงการออมวันละบาทปีละ300กว่าบาทนะครับปีละ300กว่าบาท นะฮะในส่วนของกฎระเบียบในการรับสมัครนั้นนะครับติดต่อสอบถามได้ที่ท่าน ประธานอสมเกียรติยศเดชโฮมนะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อจากนี้ไปกระผมขออนุญาตนำพาท่านทั้งหลายเข้าสู่พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าอุทิศ ลำดับต่อจากนี้ไปกระผมขออนุญาตเรียนเชิญนายสุพรรณตะเส พี่ชายของคุณยายบุตรดีครับพี่ชายของผู้วายชนนะครับทอดผ้าบังสกุลในชุดไตรเปิดขออนุญาตเรียนเชิญคุณตาสุพรรณตะเสครับ คุณตามาอยู่ครับคุณตาได้อยู่ คุยกันแล้วบอกคุณตายังได้อยู่นะครับ ตายังแข็งแรง คุณตายังแข็งแรงอยู่ครับอายุแค่94ปีเองนะครับ ครับ เหลืออีกแค่6ปีคุณตาก็จะถึง100แล้วนะครับ บ้านเราที่อายุถึง100ก็คุณตาผงนะครับ มาเปลี่ยน คนเสียงหล่อๆแล้วบ่ดังเลย ครับพร้อมกันนั้นก้าวขออนุญาตนิมนต์รองประธานสงฆ์นะครับพระคุณท่านรูปที่2ให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลไตรเปิดขออนุญาตกราบนิมนต์ครับ นี่เป็นหยัง กำลังจะตก <laughs> กำลังตก ครับกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของพระคุณท่านนะครับที่ให้ความเมตตากับทางเจ้าภาพ พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดไตรเปิดนะครับ นอกจากนำผ้าไปส่งแล้วก็นำคุณตาไปส่งที่เดิมด้วยก็ได้นะครับ แล้วนั่งหันก็ได้บ่เป็นหยังถ้ามันบ่เด็ด อนุโมทนาขอบคุณนะครับต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลในชุดไตรปกตินะครับซึ่งทางเจ้าภาพ ได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติไว้จำนวน 42 ท่านนะครับหลังจากที่กระผมได้นำเรียนรายนามแล้วท่านก็ลุกไปรับผ้าจากทางเจ้าภาพแล้วก็ทอดทำเป็น5กองนะครับทำเป็น5กองไว้แล้วก็กลับเข้ามานั่งประจำที่ได้เลยขออนุญาตนิมนต์สามเณรชำนาญนะครับทอดผ้าบังสุกุล สามเณรปรีชา นิมนต์ครับ ให้สามเณร ทอดก่อน ครับตามหลังสามเณรไปด้วยนะครับนางแดงพาโสม เอาลูกๆของคุณยายก่อนนะครับ นายประสาทพาโสม นะครับนายประสาทพาโสมนี่ลุงแกะนะลุงแกะเซียนแกะเลย เซียนหาปลานะครับ <laughs> นางแดงนี่คือยายเป้านะครับ เอา ผู้ใดยายแดงก็สิว่าอีกผู้อยู่ทางหลังนี่ก็ได้ <laughs> ยายแดงเป้าสัน นะครับลุงแกะประสาทนะครับนายเกษมพาโสมครับ กลับเข้านั่งประจำที่เลยครับสามเณรครับนั่งประจำที่เลยครับ นายเกษมพาโสม นายสุขสันต์พาโสม นายดำเนินพาโสม ครับนายดำเนินอยู่ศรีสงครามนะครับลูกชายของคุณยาย อันนี้เป็นชุดลูกๆของคุณยายนะครับ ต่อไปเป็นท่านผู้มีเกียรตินะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อพิมพาจูมานะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านนายาง เรียนเชิญนายอนุรักษ์แพงสุข อดีตสท.บ้านนายาง เรียนเชิญนายเชิงชายบุตรดีวงศ์ เรียนเชิญนายทวีแพงสาร เรียนเชิญนายทรงศักดิ์อุดมกัน เรียนเชิญ คุณครูนิมิตอภัยโสข้าราชการบำนาญ เรียนเชิญคุณครูบวรจูมาข้าราชการบำนาญ เรียนเชิญนายยิ่งศักดิ์บุญสมัย เสียลอยเสียบอึ ส่วนแรกลูก 7,000 นะครับเชิญครับเสียลอย เรียนเชิญนายสมัครสาสอน เรียนเชิญนายสวัยศรีรอด เรียนเชิญคุณแม่เอมออนอ้วนแก้ว เรียนเชิญนายสุพิชาติบุพสิริอดีตสท.บ้านนายาง เรียนเชิญนายพรหมมาวงหมอกหลาน เรียนเชิญนายปัญญาอ้วนแก้ว เรียนเชิญ นางแสงอรุณรุ่งโรจน์ เรียนเชิญนายทรัพย์อุปเสน เรียนเชิญนางรมิตอุดมกัน เรียนเชิญนางประนอมพรหมทอง เรียนเชิญนายเกียรติยศเดชโฮม ประธานอสม.หมู่ที่6เรียนเชิญคุณครูศักดิ์ชัยชัยพรข้าราชการบำนาญ เรียนเชิญนายสุรเดชเครือชาลีข้าราชการบำนาญ เรียนเชิญนายประสานพาโสมแผงใต้ เรียนเชิญนางตองโคตบินญาติจากบ้านโคกกลาง อำเภอศรีสงคราม เรียนเชิญแม่อุ้ยเย็นดวงภักดี เรียนเชิญนางสาวขวัญตาโคตบิน เรียนเชิญนางสาวขวัญตาโคตบิน เรียนเชิญนางจารุณีดวงภักดี เรียนเชิญนางสาวพัชรพรรุ่งพิรุณ เรียนเชิญนางศศิวิมลบุญเทียม เรียนเชิญท่าน ทอดผ้าแล้วกลับเข้านั่งประจำที่นะครับ เหลือ5ท่านสุดท้ายนะครับกับผมขออนุญาตรบกวนที่เหลือ5ท่านสุดท้าย ยืนคอยพระคุณท่านนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่กุศลแพงสารผู้ใหญ่บ้านบ้านนายางหมู่ที่6เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่อุทัยอุดมกันผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนติ้วหมู่ที่8เรียนเชิญท่านสทประสาน ดีโคตรสทหมายเลข1 <laughs> เสื้อลายๆนะครับ เอวทรงๆนะครับ เจ็บเอวครับทำงานหนักมาก นะครับเรียนเชิญท่านสทละมุนอภัยโส นะครับ เชิญทำหน้าที่เชิญผ้าอยู่นี่นะครับสท หญิงเก่ง สวยด้วยรวยด้วยครับ <laughs> สทละมุน เปิดนาออกแน่บติดกับโควิดเป็นอยากเห็น ครับผม และท่านที่ปรึกษาบุญธรรมแสนทวีสุขนะครับเชิญครับ ยืนคอยพระคุณท่านก่อนนะครับ ขยับมาแดดด้วยครับขยับมาแดดด้วย <laughs> จังได้บุญหลายยับมาแดดอีกครับ <laughs> พร้อมกันนั้นก้าวขออนุญาตขอความเมตตาจากพระคุณท่านนะครับ5รูปนะครับนิมนต์พิจารณาผ้าบังสุกุล ในชุดไตรปกติขออนุญาตกราบนิมนต์นะครับ ตอนนี้อาจจะเห็นหน้าสทไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่ามีงานศพอีกหนึ่งศพ ที่บ้านแพง ก็เลยแบ่งเขตไปเขตมัน <laughs> นะครับ ครับกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของพระคุณท่านทั้ง5รูปนะครับ คุณท่านจากวัดป่านายางและก็วัดศรีบุญเรืองบ้านนายางนะครับ นำผ้าส่งให้กับพระคุณท่านด้วยนะครับ ก่อนที่จะถึงพิธีอันสำคัญยิ่งซึ่งวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่าน สุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้นะครับ กับผมขออนุญาตนำเรียนประวัติของคุณยายบุตรดีภาโสม โดยสังเขป ต่อไปนี้ นางบุตรดีภาโสม สกุลเดิมตะเส เป็นบุตรของคุณพ่อทอง คุณแม่จูมตะเส เกิดเมื่อวันที่1เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2477 ณ บ้านเลขที่ ณ บ้านนายาง ตำบลบ้านแพง อำเภอบ้านแพง จังหวัด นครพนม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมด5คน คือ 1. นางบุญจันทร์แพงสุข เสียชีวิตแล้ว 2. นายสุพรรณตะเส ปัจจุบันอยู่ที่บ้านนาโพ 3. นางบุตรดีพาโสมผู้วายชน 4. นางเกิดมีวงหมอก ปัจจุบันอยู่ที่บ้านนายาง และ 5. พระคำศรีตะเส มรณภาพแล้ว ประวัติการศึกษาคุณยายบุตรดีพาโสม สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดศรีบุญเรือง บ้านนายาง นางบุตรดีพาโสมสมรสกับนายเผย พาโสม มีบุตรธิดาร่วมกันทั้งหมด 11 คน ดังนี้ 1. นางแดงพาโสมหรือนางเป้า ปัจจุบันอยู่ที่บ้านนายาง 2. นายสะอาดพาโสมเสียชีวิตแล้ว 3. นายประสาทพาโสมหรือเซียนแกะ อยู่ที่บ้านนายาง 4. นายประสงค์พาโสมเสียชีวิตแล้ว 5. นายเกษมพาโสม อยู่บ้านนายาง 6. นายสุขสันต์พาโสมอยู่บ้านนายาง 7. นายสุนันท์พาโสมเสียชีวิตแล้ว 8. นายดำเนินพาโสมอยู่บ้านโคกกลางอำเภอศรีสงคราม 9.
สามเณรชำนาญพาโสมปัจจุบันอยู่ที่บ้านนายาง 10 พระสมานพาโสมอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านท่าสีไข่ มรณภาพแล้ว และ 11 สามเณรปรีชาพาโสมอยู่ที่บ้านนายาง ในด้านการครองเรือนนะครับคุณยายบุตรดีพาโสม ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ในการเลี้ยงดูบุตรธิดาจนเติบโตเหมือนกับ บุคคลที่ ชาวบ้านที่อยู่ในชนบททั่วไป นะครับจนลูกๆเติบโต ด้วย ดีทุกคน สำหรับการเจ็บป่วยประวัติการเจ็บป่วยเมื่อไม่ถึง1ปีนะครับที่คุณยายป่วยและไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ ก็ได้รับการดูแลจากกองสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลบ้านแพงโดยท่าน สุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพง และก็อาสาสมัครอสม.ให้การดูแลเป็นประจำครั้งล่าสุดที่คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลบ้านแพงโดยท่านนายก และก็สท.ผู้ใจบุญ ได้ออกมามอบผ้าอ้อมอาหารให้ก็ในวันที่ 19 เมษายนในวัน Big Cleaning Day ของเทศบาลตำบลบ้านแพง ก็ยังไปมอบผ้าอ้อม และก็ อาหารสำหรับผู้ป่วยติดเตียง อยู่ วันนั้นคือวันที่มาเยี่ยม แต่วันนี้คือวันที่มาส่ง คุณยายเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 สิริอายุได้ 89 ปี หวังเป็นอย่างยิ่งว่า 89 น่าจะเป็นของขวัญสำหรับทุกคนในวันนี้ การจากไปของคุณยายบุตรดีพาโสมในครั้งนี้ ยังความเศร้าโศกเสียใจให้กับลูกหลาน ญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง เป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของครอบครัว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณยายบุตรดีพาโสมได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าก็ดี ทั้งลับหลังก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดี ขอท่านทั้งหลายได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณยายบุตรดีพาโสมด้วยเถิด กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามความดีที่ คุณยายบุตรดีพาโสม ได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ตลอดถึงบุญกุศลที่ ลูกหลานญาติมิตร ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปาทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวปัจจัยส่งผลให้คุณยายบุตรดีพาโสมได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในทิพยวิมาน สุคติสถานสัมปรายภพเบื้องหน้าโน้นเถิด ในวาระสุดท้ายนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมอธิษฐานจิตเพื่ออุทิศส่วนกุศลส่งดวงวิญญาณของคุณยายบุดดีภาโสม ให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพสวรรค์ ด้วยการยืนไว้อาลัยครู่หนึ่งขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ เมื่อนึกถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ ยศและลาภหาบไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรของพิธีฌาปนกิจศพของคุณยายบุดดีภาโสมในวันนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญ นายสุพรรณโกศล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพง ประธานฝ่ายฆราวาสได้กรุณาทอดผ้าบังสกุลไตรปิฎกขออนุญาตเรียนเชิญครับ พร้อมกันนั้นก้าวขออนุญาตกราบนิมนต์หลวงปู่วันดีอาภากโร เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรืองบ้านนายาง ประธานสงฆ์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานวางดอกไม้จันทร์ขออาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับกราบขอบพระคุณในความมีเมตตาของ หลวงปู่วันดีอาภากโรนะครับ ประธานสงฆ์ที่ให้ความเมตตาพิจารณาผ้า บังสุกุลในชุดไตรปิฎกโดยท่านสุพรรณโกศลนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพง นะครับทางเจ้าภาพ ขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้เกียรติกับทางเจ้าภาพเดินทางมาร่วมนะครับในงานนะฮะ เจ้าภาพขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมในงานในวันนี้ขอบคุณบริการดีๆจากจินตนาหีบทองนะครับบริการส่งวิญญาณขึ้นสวรรค์โดยจินตนาหีบทองที่หมายเลขโทรศัพท์ 0819659093 นะครับจินตนาหีบทองบริการดุจญาติมิตรขอบคุณน้ำดื่มและพวงหรีดจากด็อกเตอร์ ภูมิพัฒน์พัชรทรัพย์นะครับสสนครพนมเขต1ขอบคุณพวงหรีดจากดร.สุภพานีโพสุนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและสจ.สุวิทย์ภูประธานขอบคุณพวงหรีดจากนายสุพรรณโกศล และกลุ่มบ้านแพงร่วมใจนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาในวันนี้หลังจากเสร็จพิธีตรงนี้ทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพและฟังพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เย็นที่บ้านเจ้าภาพในเวลา 17 นาฬิกาถ้าหากว่าชื่อสกุลของท่านไม่ถูกต้องกระผมในนามตัวแทนเจ้าภาพกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ถ้าหากว่าสิ่งหนึ่งประการใดบริการขาดตกบกพร่องไม่ทั่วถึงกราบขออภัยท่านผู้มีเกียรติมาณโอกาสนี้ถ้าหากว่าสิ่งใดพอเป็นบุญเป็นกุศลอยู่บ้างที่ลูกหลานญาติมิตรได้ร่วมกันกระทำในวันนี้ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแด่คุณยายบุตรดีภาโสมนะครับขอให้ ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้นะครับจงประสบแต่ความสุขความเจริญท้ายที่สุดนี้กระผมในนามตัวแทนเจ้าภาพขออนุญาตอ้างเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลจนเนืองนิจสถิตมั่นในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสุขทุกทิพาราตรีการหวังสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาถูกรางวัลที่หนึ่งงวดละ5 ใบทุกท่านทุกคนเทอญ ครับ ครับ ลำดับต่อไปเชิญทุกท่านนะครับสามเณรและก็แม่ขาววางดอกไม้จันทร์นะครับตามด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและ ลงด้านข้างนะครับ ลงด้านข้างรับของที่ระลึกและขอบคุณนะครับกับ ทางเจ้าภาพเจ้าภาพทีนี้เจ้าภาพมายืนอยู่ที่ตรงที่ของชำร่วยของที่ระลึกนะครับพอแขกผู้มีเกียรติท่านได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์แล้วท่านเดินลงมาด้านข้างนะครับเราก็ขอบคุณท่านนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเจ้าภาพผมพยายามกระชับเวลาให้ท่านได้กลับไปลุ้นหวยอย่างรวดเร็วนะฮะเพื่อไม่ให้ท่านเสียเวลานะครับ ครับผม ที่ อันนี้มีขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวที่ใต้กุฏิพระอาจารย์อยู่ด้านในนะครับคุยศรีพาไปดูแล้วนะครับจอมปลวกเหมือนกับพระพิฆเนศมากนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีเวลาก็รบกวนท่านไปดูนะครับแต่ว่าอยู่ในโพนปลวกนั้นจะมีคราบงูเห่านะฮะ ระวังงูเห่าเป่าตาท่านด้วยนะครับคุยศรีพาไปดูแล้ว อุ้ยศรีพาไปดูแล้ว ยังมีสวดหน้าไฟอีกนะครับแม่อุ้ยดวงจันทร์บอกว่ามีสวดหน้าไฟ ถ้ามีสวดหน้าไฟก็รบกวนเจ้าภาพอยู่เป็นเพื่อนแม่อุ้ยดวงด้วยนะฮะ เพราะว่าทุกข่าวที่สวดหน้าไฟเหลือแต่แม่อุ้ยดวงกับพระนะ <laughs> ก็ประชาสัมพันธ์ให้เจ้าภาพอยู่เป็นเพื่อนแม่อุ้ยดวงด้วยแม่อุ้ยดวงกลัวผี <laughs> เชิญครับเชิญครับและหลังจากที่เพิ่นวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วสามเณรลูกๆนะฮะจะบันทึกภาพไว้ครั้งสุดท้ายก็เชิญนะครับ บันทึกภาพเป็นครั้งสุดท้ายก่อนค่อยประกอบพิธีประชุมเพลิงนะครับสามเณรยืนรออยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ลูกยืนรอก่อนก็ได้ หยิบของที่ระลึกด้วยนะครับหยิบของที่ระลึกจากทางเจ้าภาพไปด้วยนะครับและรับคำขอบคุณกับทางเจ้าภาพด้วยนะครับ อนุโมทนาขอบคุณกับทุกท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ สำหรับวันนี้กับผมขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่ให้เกียรติทำหน้าที่พิธีกรซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านสุพรรณโกศล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านแพงนะครับทำหน้าที่ถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับคำพูดวาจาใดไม่สุภาพไม่มีเจตนาลบหลู่แต่ท่านผู้ใดนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีจินตนาหีบทองด้วยครับขอบคุณครับ